สวัสดีครับพี่น้องชาวอีสานทุกคนอ่า หลังจากที่ผมได้มาปักบ่วงไว้เมื่อวานเมื่อคืนก็ได้มายามได้ไปสี่ตัวแล้วครับเมื่อคืนก็ อันนี้ก็เป็นรอบเช้าครับรอบเช้าเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาลุ้นนำกันว่ารอบเช้านี้สิหมานบ่เนาะครับ ก็ เอาละครับไปกันเลยไปกันเลยครับไป ไปลุ้นนำกันครับ ผมก็ได้ปักบ่วงไว้สิบห้าหลังเนาะครับเมื่อคืนผมมายามไปก็ได้สี่ตัว ถือว่าหมานครับเมื่อคืน เบิ่งรอบเช้าเบิ่งสิมีจักโตบ่เนาะครับ ไปกันเลยหลังแรกครับ หลังแรกก็บ่หมานล่ะครับบ่ถูก ไปอีกหลังที่สอง โอ้หลังที่สองก็บ่ถูกครับ บ่ถูกแล้วหลังสองก็บ่ถูก หลังที่สาม บ่ถูกคือกันครับ พลาดอยู่ครับผมบ่ถูก ไปหลังที่สี่ บ่มีคือกัน โอ้ย ได้กินบ่ล่ะครับพี่น้องนี่รอบเช้านี่คือบ่ถืกพอโตแท้ ไปกันต่อครับ หลังที่สี่แล้วหลังที่ห้าอยู่ที่ไหน เมื่อคืนนี้มายามก็หลงหน้าหลงหลังนะครับจักเอาไปดักไว้ไสแหน่บ่วงนะ ยามไปก็หลงไป หลังที่ห้าหลังที่ห้าอยู่ที่ไหน สึกว่าสิอยู่นี่แหละครับหลังที่ห้าผมบ่ถูกครับ บ่ถูก บ่ถูกบ่ถูก ไปกันดีครับ ใส่นอบาดนี้ หลงบ่วงเจ้าของ โอ้นี่ครับหลังหนึ่ง หลังที่หก ก็บ่ถูกคือกันครับ ห่วย มันคือส่งสิบ่หมานแต่รอบเช้าแหม หกหลังเลยครับนี่ยังบ่ถูกจักโตเลย ไปกันต่อครับ หลังที่เจ็ด ที่เจ็ดอยู่นี่ครับ อันนี้ก็บ่ถูกเด้อครับเด้อผ่านซื่อๆหั้นบ่ถูกครับ เจ็ดหลังเลยครับนี่เจ็ดหลังแล้วก็ยังบ่ทันถูกพอโตอยู่ครับรอบเช้า ไปอีกครับ อยู่ไสอีกเนาะ เจ็ดหลังแล้วยังไม่ถูกจักตัวเลยนะครับ หาบ่วงกันครับ หาบ่วงก่อนว่าเอาไปดักไว้ไสแหน่ เอ๊ะ ชืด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  ผมว่าผมดักอยู่แถวนี้เลยครับ โอ้ปึ๊บโอ้นี่ครับ โอ้หลังที่แปด ถือครับหลังนี่ ถือครับถือถือ โอ้พี่น้องตัวใหญ่ครับ มาแล้วมาแล้ว นี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ยมาโดนอยู่หลังที่แปดนะครับเด้อ ใส่ใหญ่อยู่ครับ มาแล้วครับหนึ่งแต้ม มาแล้วครับหนึ่งแต้มไปกันต่อครับ ไปกันต่อ มาถืออยู่หลังที่แปดนะครับหนึ่งหันนี้ อยู่ใส่อีกนอกบ้าน เพราะว่าบ่วงผมดักไว้อยู่สิบห้าหลังเนาะ อันนี้ก็หลังที่แปดแล้ว อุ้ยนี่ครับอีกหลังนึงครับถืออีกแล้วครับ เรียบร้อยอีกครับ นี่เห็นบ่ครับนี่ สองหลังซ้อนครับหลังที่เก้าถืออีกครับนี่ เห็นบ่ครับนั่นนะ ถืออยู่หลังที่เก้าอีกครับ นี่ครับพี่น้อง สุดยอดครับสุดยอด เดี๋ยวไปกันต่อครับ ไปกันต่อหลังที่เก้าก็ถือกันนะครับเด้อ สองตัวแล้วครับ อีก อยู่ใส่อีกเนาะบัดนี้ อยู่ใส่อีกอยู่ใส่อีก เดี๋ยวครับไปหาก่อน อยู่หม่องใดอีกวะ นี่ครับหลังหนึ่งบ่ถือครับหลังนี้ บ่ถือ ผมปักไปใส่อีกวะ ไปทางนี้ครับทางนี้อีกหลังอุ้ยนะครับหลังหนึ่งนะถือแล้วถืออีกแล้วครับนี่ เห็นบ่ครับพี่น้องเนี่ยเห็นบ่นี่ มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มครับเนี่ย มาแล้วครับพี่น้อง สามตัวได้ครับนี่รอบเช้านี่นี่ตัวหนึ่ง ถือมาก่อนหน้านี้ก็สองแล้ว มาแล้วครับสามแต้มสามแต้มพี่น้อง ถือว่าสุดยอดนะครับนี่ กะ ถือว่าหมานนะครับเนี่ย รอบเช้ามาสามแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้อง เด็ดมากเด็ดมากสุดยอดครับ ไปกันต่ออีกก่อนครับ ไปกันต่ออีกไปกันต่ออีกสิมีอีกบ่ เพราะว่าเหลืออีกอยู่น่าสิเหลืออยู่อีกประมาณหลังสองหลังนี่แหละครับโอ้นี่ครับหลังหนึ่ง หลังนี้เป็นยังไงโอ้หลังนี้ผ่านครับของบ่ถือครับ ผ่านไปซื้อไหม ไปกันดีครับ อยู่ใส่อีกเนาะบัดนี้ ซื้อว่าสิเหลืออยู่หลังหนึ่งนะครับเด้อ โอ้นี่ครับหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายอยู่นี้บ่ถือครับหลังนี้ หลังนี้บ่ถือผ่านซื่อๆบ่ของบ่ถือครับหลังนี้เอ๊ะเสียดาย แล่นผ่านไปซื่อครับบ่ติด ได้สามตัวครับพี่น้อง ได้สามตัวรอบเช้าได้สามตัวโอ้สุดยอดแล้วครับ นี่ครับ สามตัวแล้วนะ โตกับโตอ้วนเลยครับ โตอ้วนเลย เอาตัวหนึ่งหัวไปไปใส่ละโอ้นี่ เนี่ยครับ พี่น้อง นี่ก็สองตัว นี่อีกตัวหนึ่งครับ นี่ฮะ สามตัวเลยครับ เนี่ยครับก็เป็นนั้นว่าหมานเนาะครับมื้อนี้ เขาท่าเขาท่ามื้อคืนนี่ก็ได้ไป มื้อคืนผมได้ไปสี่ตัวนะครับมารอบเช้านี่ผมก็ได้ไปอีก สามตัว ดักบ่วงไปสิบห้าหลังนะครับนี่ โอ้สิบห้าหลังรวมกลางคืนกับรอบเช้าก็ได้เจ็ดตัวครับ สุดยอดครับพี่น้อง กะผู้ใดเข้ามาเบิ่งฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยนะครับเด้อ คลิปอีสานหากินมันๆสไตล์เบาเปียวิถีอีสานนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณหลายๆครับ